น้องครับ ฐานที่5คือฐานรำแก้บนจริง แต่ทุกคนต้องไปรำพร้อมกันที่หอประชุมนะ แล้วก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นกับน้องตอนที่พี่ไปเจอนะครับ ผมนี่เงิบเลย แต่ผมก็หัวเราะนะ เพราะว่าคิดว่าพี่เขาแกล้ง ผมก็บอกกับพี่เขาไปว่า พี่อย่ามาหลอกผมเลย เมื่อคืนผมก็ได้คุยกับพี่ผู้หญิงที่แต่งชุดรำแล้ว เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ14ปีที่แล้ว ผมได้เข้าเรียนม.1 ของโรงเรียนแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ ช่วงนั้นพี่ๆม.5 จัดกิจกรรมเข้าค่ายที่โรงเรียนเป็นเวลา3วัน2คืนครับ ทุกอย่างราบรื่นดี จนมาเกิดเรื่องขึ้นในคืนที่2คืนนั้นมีกิจกรรมปิดตาเดินตามเชือก โดยเชือกจะถูกผูกโยงไปทั่วโรงเรียน รุ่นน้องที่เข้าค่ายจะต้องถูกผ้าปิดตาไว้ แล้วปล่อยออกไปจากหอประชุมทีละคนทีละคน จนในที่สุดก็ถึงตาของผมครับ ผมจับเชือกไว้ไม่ปล่อยเลย ระหว่างทางจะมีพี่ๆสตาฟคอยกระซิบอยู่ตลอด ว่าอย่าแอบดูนะ ให้เดินตามเชือกไปเรื่อยๆ ผมก็รู้สึกโอเคที่ยังมีพี่ๆอยู่ใกล้ชิด กิจกรรมนี้จะแบ่งเป็นฐาน5ฐาน แต่ฐานที่ผมจำได้ขึ้นใจและไม่มีวันลืมเลย คือฐานที่5รำแก้บน ครับ พี่เขาจะเล่าให้ฟังว่าที่โรงเรียนเรามีรุ่นพี่นางรำคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ และพี่เขาจะพารุ่นน้องที่รำไม่สวยไปอยู่ด้วย จากความรู้สึกของผมที่เดินมาตรงจุดนี้น่าจะเป็นลานกว้างที่ข้างในเป็นตึกนาฏศิลป์ พอรุ่นพี่สตาฟมากระซิบว่าเริ่มรำได้ เสียงดนตรีไทยเดิมก็ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ แล้วผมก็เริ่มรำครับ คือตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร ก็รำให้สวยไว้ก่อน เท่าที่จะทำได้ เพราะว่าผมกลัวมาก พอรำไปสักพัก ประมาณนาทีกว่าๆ เสียงรอบข้างก็เงียบลง เหลือแต่เสียงดนตรีไทยเดิม กับเสียงลมหายใจของผมเท่านั้น ผมก็เริ่มกลัวละ แต่ก็ไม่ได้หยุดรำนะครับ ยังรำต่อไป ตอนนั้นผ้ามันปิดอยู่นะครับ ปิดที่ตาเราเลย ระหว่างที่รำอยู่ ผมก็ได้ยินเสียงกลิ้งกลิ้ง เหมือนเสียงกระดิ่งเบาๆ และค่อยๆดังขึ้นดังขึ้น ในหัวผม นึกไปถึงภาพคนใส่ชุดไทยขึ้นมาเลย ตอนนั้น ขนลุกขึ้นมาจากหลังแล้วครับ แล้วจากนั้นก็มีเสียงมากระซิบว่า เหยียดแขนตรง หน้าเชิด ย่อเข่าสิ ผมได้ยินประโยคนี้ประมาณ3 ครั้ง ก่อนจะมีมือมาจับที่มือของผม ผมนี่สะดุ้งเลย แต่ก็ยังรำต่อไป เพราะมือที่มาจับ มันเหมือนมือคนธรรมดา อุ่นๆ นุ่มๆ พร้อมเสียงพูดอีกว่า แขนเหยียดตรง หน้าเชิด ย่อเข่าสิ มือนั้นก็จับมือผมทั้งสองข้าง เหมือนจะจัดท่าให้ ปากก็พูดประโยคเดิม ซ้ำๆ ไปเรื่อย ประกอบกับดนตรีไทยเดิม กับเสียงกระดิ่ง ทำเอาผมใจคอไม่ดีเลย ผมตัดสินใจเอ่ยปากถามพี่สตาฟเบาๆว่า ยังไม่พอหรอครับพี่ ทันใดนั้น มือที่จับผมอยู่ ก็ปล่อย เสียงกระดิ่งก็เงียบไป และเสียงดนตรีไทยเดิมก็ดับไป ทุกอย่างเงียบไปหมด เหมือนกับว่าผมอยู่ตรงนั้นคนเดียว ผมก็เรียกพี่สตาฟด้วยเสียงที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ประมาณเกือบนาทีได้ แต่ก็ไม่มีใครตอบ จะเปิดตาก็ไม่กล้า กลัวจะเห็นอะไรที่ไม่อยากจะเห็นเข้า ปากก็ตะโกนเรียกอยู่อย่างนั้น ผมยืนตัวสั่นอยู่ประมาณ3 นาที หลังจากเพลงดับไป มันเป็น3 นาทีที่นานมากสำหรับผม สักพักหนึ่ง ก็มีเสียงพี่สตาฟหลายๆคน ตะโกนอยู่ไกลๆว่า เฮ้ยเฮ้ย น้องคนนั้นไปทำอะไรตรงนั้น แล้วพี่ๆก็วิ่งเข้ามาหาผม จับตัวผมแล้วค่อยๆพาไปที่หอประชุม ระยะทางที่ที่ผมอยู่กับหอประชุมก็ห่างกันพอสมควร พอถึงหอประชุม เสียงคนคุยกันก็ดังขึ้นเหมือนเดิม ผมในใจชื้นขึ้นเลย พี่ๆสตาฟก็จัดแจงให้ทุกคนนั่งในหอประชุมเป็นแถวๆ พอครบแล้วก็บอกให้เปิดตาได้ ผมก็เปิดตาออก พี่ๆสตาฟก็พูดกันไป โดยที่ไม่มีใครสนใจเรื่องของผมเลย ผมเห็นทุกคนดูปกติกันดี ก็เริ่มสบายใจ คิดว่าคงเป็นแผนแกล้งของพวกพี่ๆเขานั่นแหละ พอเลิกกิจกรรม ผมกำลังจะเดินกลับห้องพักกับเพื่อนๆ พอดีไปเจอกับพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดไทยสีเขียว ประดับด้วยเครื่องประดับเต็มยศ ทั้งกำไลแขน กำไลข้อเท้า แต่บนหัวไม่ได้ใส่อะไร ในใจผมก็คิดว่า พี่คนนี้นี่แหละที่มาจับมือผมสอนเมื่อกี้ ผมก็เลยเดินเข้าไปถามพี่ว่า พี่ใช่ไหมที่คุมฐานห้า พี่เขาก็ยิ้มยิ้ม แล้วพูดแค่ว่า แขนเหยียดไม่ตรงนะ จังหวะนั้น พวกเพื่อนๆผมก็ตะโกนเรียกผมขึ้นตึกพอดี ผมก็เลยวิ่งตามเพื่อนๆไป คือคืนนั้น ผมได้เจอกับพี่คนนั้นแล้วก็โล่งใจ นอนหลับสบายเลย แต่เรื่องมันไม่จบเท่านั้นสิครับ พอเช้าวันต่อมา ระหว่างที่กินข้าวกัน มีพี่สตาฟผู้ชายคนหนึ่ง มานั่งกินข้าวกับกลุ่มของพวกผม พี่เขาถามว่า เมื่อคืนนี้น้องไปทำอะไรกันตรงลานข้างห้องนาฏศิลป์ ผมก็ตอบไปว่า อ้าวพี่ ก็ไปรำแก้บนฐานห้าไงครับ มีดนตรีมีคนสอนพร้อม ดีมากเลย แต่พี่สตาฟกลับทำหน้าเหวอใส่ แล้วก็บอกกับผมว่า น้องครับ ฐานที่ห้าคือฐานรำแก้บนจริง แต่ทุกคนต้องไปรำพร้อมกันที่หอประชุมนะ แล้วก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นกับน้องตอนที่พี่ไปเจอนะครับ ผมนี่เงิบเลย แต่ผมก็หัวเราะนะ เพราะว่าคิดว่าพี่เขาแกล้ง ผมก็บอกกับพี่เขาไปว่า พี่อย่ามาหลอกผมเลย เมื่อคืนผมก็ได้คุยกับพี่ผู้หญิงที่แต่งชุดรำแล้ว เพื่อนๆผมก็เห็น พอพูดจบ เพื่อนๆที่นั่งกินข้าวกันอยู่ ก็หันมามองผมอย่างพร้อมหน้ากัน แล้วบอกว่าเห็นอะไรวะ ผมก็บอก ก็พี่ผู้หญิงที่ใส่ชุดไทยเมื่อคืนไง ก่อนที่เราจะไปนอนน่ะ เพื่อนข้างๆผมหันมาแล้วก็พูดว่า เมื่อคืนเนี้ย มึงเดินไปบ่นอะไรคนเดียวที่กำแพงก็ไม่รู้ พวกกูเลยเรียกมึงไปนอนไง ผมนี่เงิบครั้งที่สองสิครับ ตอนนั้นผมใจคอเริ่มไม่ดีแล้ว พี่สตาฟเลยให้ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมก็เล่าทั้งหมดไปตามที่ผมเจอนั่นแหละครับ พอเล่าจบ พี่สตาฟก็ดูหน้าซีดอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วก็บอกกับผมว่า พี่จะเล่าอะไรให้ฟังนะ เรื่องที่มีรุ่นพี่เป็นนางรำเสียชีวิตที่ลานข้างห้องนาฏศิลป์น่ะ ไม่มีใครเขาเอามาพูดเล่นๆหรอกน้อง เพราะเขาเป็นเพื่อนในชั้นพี่เอง วันที่โรงเรียนมีงานแข่งทักษะ เพื่อนพี่คนนี้ได้รับหน้าที่ให้ไปถือป้ายโรงเรียน เขาไปเปลี่ยนชุดไทยบนห้องนาฏศิลป์ แต่งเรียบร้อย กำลังจะสวมชฎาอยู่ตรงริมหน้าต่าง แล้วจู่ๆเกิดหน้ามืด พลัดตกลงมาจากหน้าต่าง ลงมาที่ลานกว้างเสียชีวิต ผมได้ยินแล้วถึงกับตัวสั่น นั่งน้ำตาคลอ เพราะตอนที่คุยกับพี่เขาเมื่อคืน บนหัวพี่เขาก็ไม่มีชฎาอยู่จริงๆ ทั้งที่ผม ก็ไม่ได้บอกใครเรื่องชฎา พี่ๆคนอื่นเห็นผมจะร้องไห้เลยวิ่งมาดู แล้วก็ช่วยกันปลอบใจว่า ไม่มีอะไร พี่เขาอาจจะแค่ต้องการตัวแทนมารำให้เขา บอกผมว่าอย่ากลัวเลย ผมคิดในใจ โอ้โห เจอขนาดนี้ไม่ให้กลัวได้ไงวะ หลังจากกินข้าวเสร็จ ก็แยกย้ายไปเก็บข้าวของกัน ก่อนจะกลับ พี่ๆสตาฟก็ได้พาผมไปไหว้รูปของรุ่นพี่นางรำคนนั้นในห้องนาฏศิลป์ด้วย พอผมเห็นรูปเท่านั้นแหละ ขนลุกซู่เลยครับ น้ำตาค่อยๆไหลออกมาอีกครั้ง คือเป็นหน้าของพี่ผู้หญิงคนที่ผมเห็นเมื่อคืน ผมจำได้แม่นเลย ถึงในรูปจะเป็นชุดนักเรียนก็ตาม ผมก็อธิษฐานให้พี่เขาไปสู่สุคติ อย่ามาหลอกมาหลอนกันอีกเลย พอเช้าวันเปิดเรียน เรื่องของผม ก็เป็นที่พูดถึงกันมาก และเรื่องนี้ทำให้ทางโรงเรียนได้ทำบุญครั้งใหญ่ ห้องนาฏศิลป์นั้นก็ถูกเปลี่ยนเป็นห้องสอนศาสนาแทน รูปของรุ่นพี่ในห้องนาฏศิลป์ก็ถูกนำไปตั้งไว้กับศาลเจ้าที่ และตั้งแต่วันนั้น ก็ไม่มีใครพบเจอรุ่นพี่คนนี้อีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ